สวัสดีค่ะ ดิฉันสายอรุณเวียงคำนะคะ จาก กลุ่มบ้านถักทออำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาค่ะ ทางกลุ่มเรา เป็นกลุ่มที่ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตุ๊กตาถักทอ ตุ๊กตาถักทอเรา เป็นตุ๊กตาถักที่ทำจากเส้นด้ายแล้วก็ ใยสังเคราะห์นะคะ เป็นการโครเชต์แล้วก็ knitting ค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างวัสดุ เหลือใช้นะคะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการ ทำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ น้องถักทอเริ่มต้นจากชุมชนเล็กๆในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา เกิดขึ้นมาโดยการร่วมแรงร่วมใจของอ๋อยและเยากับเพื่อนบ้านในอำเภอเชียงคำได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานด้วยความรักความตั้งใจ จนเกิดเป็นความผูกพัน ถักทอเป็นสายใยรักในบ้านหลังนี้ที่มีชื่อว่าบ้านถักทอ น้องถักทอทำจากเส้นด้ายคัตตอนและใยสังเคราะห์ สามารถนำไปใช้ไปซักได้ในถุงตะข่าย จุดเด่นของน้องถักทอก็คือ ความน่ารักสดใสมีแววตาที่สื่อความหมายทางอารมณ์ ความรู้สึก ด้วยเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่หลากหลายรูปแบบและสีสัน เป็นตัวสร้างความรู้สึกของผู้ให้และผู้รับ น้องถักทอได้พบปะผู้คนเมื่อปี 2550 บนถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่ ในรูปแบบของเด็กผู้หญิงทรงผมหน้าม้า เดินทางเข้ามาในเมืองกับกระเป๋าพร้อมเสื้อผ้าที่มีไม่มากนัก น้องถักทอเป็นที่รู้จักเมื่อปี 2551 ในงานนิมมานเหมิน ซอย 1 หรือแนบ 9 ในรูปแบบหน้าตาและทรงผม 3 แบบก็คือ ทรงผมหน้าม้า หน้าแหลม และเอฟโฟ และต่อมาเมื่อปี 2552 น้องถักทอได้มีการพัฒนารูปแบบเสื้อผ้าที่ทันสมัยในสังคมจนทำให้เกิดน้องขึ้นมาอีกหนึ่งชื่อคือน้องพอเพียงหรือน้องโมโซ ซึ่งเข้ากับกระแสพอเพียง น้องโมโซจึงขอเป็นส่วนหนึ่งในสังคม ร่วมกันสร้างกระแสความพอเพียง สวนกับสังคมที่ทันสมัยและได้เปิดตัวในงานนิมมานเหมิน ซอย 1 หรือแนบ 10 อีกครั้ง และต่อมาเมื่อปี 2553 บ้านถักทอได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ในชุมชน บ้านพระนั่งดิน ตำบลเวียง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา และได้รับโอกาสให้เข้าร่วมในงาน OTOP City of 2010 น้องถักทอเป็นที่ยอมรับในสังคมไทย และสามารถทำให้คนต่างชาติยอมรับเป็นที่มาจึงเป็นที่มาของตุ๊กตาไทยด้วยฝีมือของคนไทยทำด้วยความรักและความตั้งใจ ทางบ้านถักทอเราเชื่อว่าผลงานใดๆก็ตามที่สร้างสรรค์ขึ้นมาจากความตั้งใจ จากความรักและเป็นผลงานที่ดีที่บ้านถักทอเราเชื่อว่าทุกๆผลงานที่สร้างขึ้น ด้วยความตั้งใจเพราะสร้างงานคุณภาพ ส่วนความรักสร้างความสุขที่สัมผัสได้ น้องถักทอเราสร้างขึ้นให้ความสุขที่สัมผัสได้ เราเชื่อแบบนั้น เพียงคุณอยากรู้จักน้องถักทอให้มากขึ้น เราก็ยินดีเป็นอย่างมากที่จะแนะนำให้คุณได้รู้จักความสุข ที่สร้างขึ้นจากบ้านถักทอของเราค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะมีด้วยกัน อยู่ 3 แบบนะคะ เรามีอยู่ด้วยกัน 3 ชื่อนะคะตุ๊กตาของเราจะมีชื่อแรกก็คือน้องถักค่ะ น้องถักจะมี ราคา character ของเขาจะอยู่ที่ดวงตานะคะ ดวงตาก็คือจะเป็นตาหลับแล้วก็ตายิ้มค่ะ แล้วก็ ความหลากหลายก็อยู่ที่เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็คือน้องทอค่ะ น้องทอนี่ลักษณะของเขาจะเป็นตากลมค่ะ ตากลมที่บ่งบอกถึง จุดประกายของ ความทอฝันแล้วก็ ความฝันของต่างๆนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน้องโมโซค่ะ น้องโมโซนี่ตาลักษณะของเขาจะเป็นตาขอบดำค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าน้องพอเพียงนะคะ ทุกตัวจะมีเสื้อผ้าแล้วก็ accessory ทั้งหมวกกระเป๋าและรองเท้าให้เขาได้สวมใส่นะคะ แต่ละตัวนี้ก็จะ ทำให้ลูกค้าพึงพอใจในส่วนของตุ๊กตาก็คือความหลากหลายของเสื้อผ้า ทั้งจุดเล็กจุดน้อยที่เรา ได้นำเสนอให้ลูกค้าได้บ่งบอกถึงความรู้สึกและได้สัมผัสถึงการ ได้สัมผัสถึงตุ๊กตาเรานะคะ มันเป็นความสุขที่ สามารถสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกของผู้ที่ได้พบเห็นจริงๆค่ะ ทางบ้านถักทอเราก็ เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยในการส่งเสริมอาชีพให้ชาวบ้านในชุมชน นอกเหนือจากฤดูการทำนาหรือทำเกษตรนะคะ แล้วก็เป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งที่ให้ ชาวบ้านได้มีรายได้จาก การถัก ตุ๊กตาแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็อ c เซสซอรี่นะคะ เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่ส่วนมาก เป็นชาวบ้านที่มีฝีมืออยู่แล้วนะคะ เราจึง ภูมิใจในส่วนหนึ่งที่ว่าให้ชาวบ้านได้มีรายได้ในการ ทำงานฝีมือในร่วมกับกลุ่มบ้านถักทอเรานะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่กลุ่มบ้านถักทอเราได้เล็งเห็นคุณค่าของงานหัตถกรรมในท้องถิ่นก็คือ การนำเสนอให้ คนอื่นได้รู้จักชุมชนของเรานะคะ จึงเมื่อประมาณปี 2553 เราได้รับการแนะนำจากเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนให้เข้าร่วม ในการคัดสรรแล้วก็เป็นร่วมเป็นส่วนหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของชุมชนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาและได้รับโอกาสในการคัดเลือกคัดสรรให้ได้รับ โอท็อปในการคัดสรรก็คือ 3 ดาว และได้มีโอกาสได้ไปแสดงสินค้าที่เมืองทองธานี และ ทำให้ คนได้รู้จัก ในตุ๊กตาถักทอในนามบ้านถักทอมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันบ้านถักทอเรา มีร้านเป็นช็อปเล็กๆอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นร้านที่ เป็นแหล่งที่สามารถ ทำให้ลูกค้าชาวต่างชาติ ได้พบเห็นสินค้าของเรา ด้วยเป็นเมืองท่องเที่ยวเราจึงได้รับโอกาส ตรงนี้จาก เมืองใหญ่ๆ แล้วก็ให้ คน ชาวต่างชาติได้รู้จักชุมชนของเราเพิ่มยิ่งขึ้น แล้ว มีอีกที่หนึ่งก็คือในประเทศก็คือที่อำเภอหัวหินที่ ชิคาด้ามาร์เก็ตนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนได้รู้จักตุ๊กตาของเรามากยิ่งขึ้น ด้วยทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ นักท่องเที่ยวต่างๆที่เข้ามาพบเห็นนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่ช่องทางที่เราได้รับก็คือการแสดงสินค้าทั้ง ใน การแสดงสินค้าแต่ละปีที่ทางหน่วยงานพัฒนาชุมชนได้จัดทำขึ้นก็คือ งานแสดงสินค้าที่โอท็อปที่เมืองทองค่ะ ทางหน่วยงานราชการต่างๆ และได้เข้ามาในส่วนของการเข้ามาร่วมแล้วก็มาพัฒนาสินค้า ในนามของคณะกรรมการ KBO เพื่อเข้ามาพัฒนาสินค้าของเรา ในส่วนนี้ทางกลุ่มเรา ยินดีแล้วก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็เป็นโอกาสส่วนหนึ่งที่เราได้รับจาก คณะกรรมการ และก็สู่ส่วนราชการต่างๆ ในส่วนของการพัฒนาในรูปแบบแล้วก็แพ็กเกจที่ทำให้เราสามารถมีช่องทางหรือว่ามีการพัฒนาสินค้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ